ข่าวสมัครงานอิสราเอลมาแล้ว 3 รอบบินสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย วันที่ 23 วันที่ 28 วันที่ 30 พฤษภาคม บินรัวๆทั้งเดือน 662 คน ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ทางเพจ TC Thailand ได้ประกาศรอบบินเพิ่ม 3 รอบบินเลยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มรอบบินวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 จะบินโดยสายการบิน El Al อิสราเอลแอร์ไลน์นะครับ เที่ยวบิน LY 082 เที่ยวบินนี้จะบินตรงเลยนะครับ ไม่มีแวะนะครับ บินตรงจากไทยไปที่อิสราเอลเลย ใครที่สัมภาษณ์ในเดือนกุมภาพันธ์ก็รีบเข้าไปดูหมายเลขลำดับของตัวเองนะครับ ว่าถึงคิวของคุณแล้วหรือยัง ในรอบบินนี้ก็จะบินทั้งหมด 100 คนนะครับ รอบบินที่ 2 เป็นรอบบินวันที่ 28 พฤษภาคม 2566 สายการบินรอยัลจอร์แดนของประเทศจอร์แดนนะครับ เที่ยวบิน RJ 183 จะบินจากไทยไปที่จอร์แดน แล้วก็ต่อเครื่องเที่ยวบิน RJ 342 จากจอร์แดนไปที่อิสราเอลนะครับ ก็มีทั้งหมดของรอบวันที่ 28 นี้ 60 คนนะครับ รอบบินที่ 3 จะเป็นรอบบินวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 สายการบิน El Al อิสราเอลแอร์ไลน์นะครับ เที่ยวบิน LY 082 รอบบินนี้ก็จะบินตรงนะครับ เหมือนรอบบินของวันที่ 23 นะครับ จะบินทั้งหมด 100 คนนะครับ ก็แสดงความยินดีกับทั้ง 3 เที่ยวบินด้วยนะครับ ที่รอคอยกันมานานๆนะครับ ใครที่ได้คิวของรอบบินวันที่ 23 ก็จะมีเวลาเตรียมตัวน้อยหน่อยเนาะ แต่ว่าผมเตือนมาตลอดแล้วนะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับช่อง Lungnoi ผมได้เตือนมาตลอดแล้วว่าให้คุณเตรียมกระเป๋า เตรียม ภารกิจการงาน เตรียม การเงินนะครับ ที่คุณจะต้องพร้อมที่จะจ่ายนะครับ ผมแจ้งมาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็มาถึงรูปนี้นะครับ คิดว่าได้ใช้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ โอ้โห ใช้มาหลายคลิปมากนะครับ ในคลิปต่อไปจะได้เปลี่ยนรูปเป็นของเดือนมิถุนาสักทีนะครับ ก็ดูจากรูปแล้วนะครับ จะเห็นตารางการทำงานของเจ้าหน้าที่แน่นเอียดเลยนะครับ ก็จะมีรอบบินทั้งหมด 7 รอบบินนะครับ แล้วก็มีวันสัมภาษณ์อีก 5 วันนะครับ บินไปทั้งหมดนะครับ 7 รอบบิน จำนวนรวมก็คือ 662 คนนะครับ ก็บินรองมาจากเดือนมีนาเลยนะครับ ถือว่าบินเยอะสำหรับเดือนนี้ ต้องขอตบมือกับเจ้าหน้าที่ TC Thailand นะครับ ภารกิจงานหนักมากแล้วก็เคลียร์ปัญหาจนกระทั่งประกาศรอบบินออกมาได้นะครับ จะทำให้ทุกคนได้มีเวลาเตรียมตัวกัน เดี๋ยวในภารกิจเดือนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะต้องทำงานกันแบบรัวๆเนาะ โปรดเข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะให้เจ้าหน้าที่ได้พักหน่อยนะครับไม่ใช่ว่า คิวบินเดือนมิถุนาก็จะถามกันละนะครับหรือว่าคิวสัมภาษณ์เดือนมิถุนานะเดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวรอสักกลางเดือนก็น่าจะมีความชัดเจนต้องรอเจ้าหน้าที่เขาเคลียร์ปัญหาหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเขามีความพร้อมเขาก็จะประกาศเองนะครับยังไงเดี๋ยวเดือนมิถุนาผมก็จะทำคลิปนะครับมาคาดการณ์คาดเดาแล้วก็มาบอกสถานการณ์กันอีกนะครับว่าในเดือนมิถุนาจะบินมากบินน้อยนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ข้อมูลให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ